ซิวป่าอย่างเดียวซิวอย่างนี้ ปลาละ โอ้โหโอ้หลายป่าครับ สุดยอดครับ โอ้ เดี๋ยว เมื่อบ้านเฮาบัดนี้
พอได้อยู่ได้กิน
ก็ได้อยู่ได้กินโอ้ได้หลายเติบอยู่
โอ้ตื่นเบิดแทงนี่ เอาคือประเทศลง
มาผมสวัสดีครับนี่ พากูไปยังนี่
เอาปลาครับผม
ปลาเอาปลาอยู่ตรงวะ
ปลา
เพื่อนนี่ทีมงานเนาะ ซิวหน่อยซอยจัด <laughs> ซิวหน่อยซอยจัดกับมา เอาขี่ซาเล้งเราไปมีหลังคาผมเนี่ยเห็นบ่ หลังคาสามล้อ <laughs> บอกเลยโคตรเปรี้ยว
รุ่นฮัทครับรุ่นฮัทรุ่นยางฮัท
รุ่นยางฮัดครับบอกเลย เชี่ยวครับเลย
ไล่บอก
ฝนตกว่าเมื่อนี้ฝนตกแบบ
ฝนตกว่ายิ้มยิ้ม
ฝนตกแบบลิ้นๆจังไรครับผมบรรยากาศมันได้มาก เฮ้ยไฟเป็นป่าอยู่ตรงครับ เป็นตรงมันก็เป็นแบบไหน ไปเล่แล้วก็ไปเอาหาดอกได้ไหมล่ะ มาอยู่ไม่เอารถไงแต่ว่ากันมันประเดี๋ยวบรรยากาศครับ จัดเลย ฝนตกหน่อยเพียงในหนาวอยู่บ่
บ่หนาวปานไหนครับ
โอ้
โอ้ลม
ย หลุมใหญ่ของยาดิ โอ้ เบิ่งบรรยากาศทางมาบ่ โคตรสุดบอกเลย เบิ่งเนี่ยเห็นว่ากระจก
มองหลัง
สิบล้อ
เมื่อกระจกมองหลัง
นี่ว่ากระจกมองหลังแล้วเบิ่งหนทางกันตั้งแต่
เจ็ด เจ็ดดู
โอ้ โคตรได้อะครับ
โอ้ อันนั้นนี่ก็ยิ้มหลังเรื่อยๆ
ลุยโคตรลุยเลยบอกเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บุญละมันขับรถเนี่ย
ตลอด
เบิ่งครับเบิ่งทางมา ใกล้ฮอดแล้ว
หนทางแสนจะลั่นทดครับผม
ใกล้ฮอดจุดหมายแล้วปลายทางแล้วไอ้ฟิวจับไหมไอ้ฟิวจับก็ เอ๊ะหัวเขาถือไปดิใครมาตั้งด้วย บอกเลยทางนี่แบบ
ก็สิฮอดดากสิเบิด
ว่าหัวเขากูมีเสียไปแล้วนี่ตับเนี่ย้
โอ ย
โอ้ หัวเขาแตกแล้วครับเอาเรื่องเอาเรื่อง ปลาอาจจะพอวะมื่อนี้ โอ้ ปลาจะกูกินเห็ดวะ
นี่กูไล่เห็นลงหลอกลงมา
อ่อนแล้วเสียงนะเออ
คนไทยของหน้าผมนะเบรกที่เขาไปจอดผมอยู่ลงมาอย่าง
กูเบรกแล้ว
โอ้โห เออเอานี้ละอันนี้ละ
ไปเอา
เงียบเงียบเงียบมันแน่ฮะรถเนี่ย
เมียนตัว ไปฮะ
นี่อยากเป็นอย่างคือ เอาดิ
เอ๊บโอ้ สุดยอดครับทางมา บอกเลยหอดเถียงหน้าแล้วเฟื่อเฟื่อ นี่ครับบรรยากาศทงหน้า
บ่ได้ลืมบ่บ่ได้
ปลาทั้งใต้นี่แม่อัดน้ำแล้วจังมันบ่ลงดอกน้ำมันบ่ไหลมันมีกันมีแต่อยู่ทอ
อาเฮ็ดหยัง
บ่อัดจังไดคันแท้กูวืกออกซะเพราะกูว่าอยู่ป่ามันก็สิลงแท้คันแท้บ่วืกว่าซั่น
อัดใส่เขา ฝาลงครับก่อน
สองถังสีเนาะ
ไปครับ
เบิ่งว่าเอา
โอ้สองทางสี
มันวืกออกมันก็ลงตัวน้ำไหล
หาแนวใส่ก่อนนี่บ่
อันนี้เพิ่นสอดเอาว่า
แฮง
โอ้ย
ไอ้
นอกเอา
งุ้มเอา
ได้การอยู่นี่ล่ะ
นี่ดิ
เราก็ยังฟิว
ปลาคอหน่อยปลาคอหน้าครับ
นะ สวัส
มีแนว
หิวเขาแล้วนี่อาการว่าหิวแล้วนี่
ไป เดี๋ยวปลาก่อน
เฮ้ย กินเขาในดอกเลย
ขึ้นมาเล็กกับไปกวนพ่อขี้เหือะไปไล่อันกับปลากับบ่ได้
กินก็ชอบบิง
แม่ได้
เบิ่งบัดนี้มันพอบ่มันพออยู่แม่ไปเบิ่งเจ้าอยู่
เออจะค้ำเลย หิวเขานักไปสันวะ
โอ้ยใส่ท้องรถ
แซ่บครับ
บ่บ่
อาการว่าหิว แล้วลุย
เราวิ่งก่อน
ผมพาเบิ่งบรรยากาศ
ไม่ได้บอกให้แห้งมาใหม่มันหยุดใหม่
โอ้บรรยากาศแบบอยู่ทุ่งโอ้นกนกนก นี่นกครับคุณ บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมแบบ อยู่ป่าที่แท้ทูนะครับ อยู่ในดงในป่าอีหลีอีหลอเลย ตอนนี้เวลา
โอ้หนักตุ่มหู
ก็ได้ล่ะ เวลา4 โมงเนาะแต่ว่าฝนตกๆลิ่นๆเนาะ นี่บ่แนวใส่เหรอ
ฝนมันยิบ
โอ้โอ้โอ้ ให้การว่าสิ ท่านนี่
ช่วงขาอ่อนเนี่ยพี่จังก็ได้
ว่าข้างในจิบเบียร์อยู่ช่วงนี้ ฝนตกลิ้นจังหน่อยครับ เลยไทยบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมไกลปะมองเอาป่า
บ่ไอ้ไปเบิ่งหมูนี่วันกันน่ะนี่บ่
นี่ปะข้างหน้านี่ปะ
ว่าเพิ่นอัดหรอ เอาห้ามอันน้ำมันล้นออกฝนมันลิ่นเลย
มาหน้าเฟื่อๆครับเมื่อนี้ กับน้องๆฟิวหิวเข่าแล้วนี่ฟิวนี่
อยู่แต่เลิกเรียนได้
<laughs> ใส่เข่ากับสวัสดเลยว่ะหมอ โอ้เข่าอย่างนั้นแล้วตัวนี้ออกมากแล้วครับ เขาเฟื่อเฟื่อนี่ได้ปีละประมาณ500 สอบ
ดื้อ
เขาง่ามครับกันไปเอาบ่ได้เลย ผมมีอีปูวะ
สูงแต่มันเปียก
อีปูมีวะปะ
คือข้าวป่าวะ
โอ้ มึงเขา
อันแล้วบ่ น้ำบ่ไหลเลยบ่
น้ำบ่ไหลปลากับว่าเขาแล้ว
บ่อีกท่อนึงมันไหลอยู่แต่ว่ามึง
บ่
ไอ้เบิ่งปลาตาย
นี่ครับตรง
ปลาตายตัวนึงตามันอัดน้ำไว้แล้ว
นี่ตรงพันอัดแล้วนี่ ได้ป่า โอ้ป่าตายคุณ อันนี้อัดเดาน่าจะว่าได้ครับป่ะเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อ ใส่อยู่นี่ กินของสวัสดเลยกินไม่กับแค้นกว่า อู้แซ่บครับ
ตรงผมมันฟูขางหนึ่งลูกตรงเนี้ย
โคตรแซ่บ
อยากให้เจ้าคนป่า
ทีมงานปลาครับมื้อนี้ สายปลา เฟื่อเฟื่อพาลุยครับมื้อนี้ เฟื่อเฟื่อไปลงคลิปโดนแล้ว ดองไว้ก่อนสั่นเฟื่อเฟื่อว่า
มันเปิดที่สาว
<laughs> บ่ ก็เลยบ่มีเวลาทำคลิปบ่
บอกได้ไป
<laughs> ไปครับผม เรื่อยๆเลยมื้อนี้ ยาวๆไปเลย นี่ หนุ่มฟิวบ่หนุ่มฟิวก็บ่จัดรายการแทนได้วะ นะ ฟิวกับบีมครับวันนี้ว่าไปจ้ะ
บ่คือไอ้
คือเก่าแหละ ไปเฮา โอ้เขาแบบเขียวมากแบบงามนี่เลยมึงเนี่ย มันได้น้ำมันได้น้ำ
มันเป็นน้ำผู้เฮ็ด มันเป็นน้ำผู้เฮ็ด
น้ำมัน ไหลลงมานี่เบิด
บ่ปีมันยากกูบ่ได้เฮ็ดมันงามปานนี้
บ่
ปีนี้กูเฮ็ดมันยังงาม
โอ้นกไหม
นกเจ้า
คักคักคัก บรรยากาศโคตรได้ครับพี่นี่ โอ้เขาเขียวอูรูเลย
โอ้มันสิถอกเบิด
ต้นงามมาก
เป็นห่วงเบิดหรอวะ
รอเบิ่งตอนสีเขาพุ่นละ
มามื้อนี้เป็นห่วงเบิดหรอวะ สิถอกแล้ว
อยู่ไกลบ่นี่
เดี๋ยว
นี่บ่ทางหน้านี่บ่ มองเฮามาเอาตอนนั้นบ่
เออเกาห้อง
<laughs> เชียร์อีกเส้นเคยวะ อิหยัง
เดี๋ยว
อิหยัง ใช่เบ็ดบ่
บัว ป่า
ฮะ
มันคือบ่มาสอบอ่ะ
มีบ่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ดิ โมเมนต์
ใส่ตรงเฮา
อืม
เขาบ่เนาะตรง
นี่ตรงนี้เขา มีที่เจ้า
เดี๋ยวพยายามตรงมึงนะปะ
อยู่ห้องแล้วลองยาม
เอา ทีมงาน สุดยอดที่เราล่ะ
มันก็เฮ็ดไว้จังซี่วะ
มันนี่เหลือตรงผู้ชายนี่บ่
เออมึงอัดน้ำใส่เขาแล้วนี่มึงหลายๆมึงไว้ให้ เหมือน
มาสร้างครับผมมาเบิ่งให้เบิ่งหน้าแล้วยามตรงน้ำ
หมูว่ะ
โอ้ยเขาอยู่นี่พอได้หมกอยู่ พอได้หมกครับผมยามตรง เดี๋ยวเปิดตัวขึ้นมาเบิ่ง ยามตรงยามตรงมานี่ มันหมานครับ ได้หลายแล้วสั่นเพิ่งสิมาทายกับผมมือได้หลายผมบ่ได้มา ป่ามลง โอ้ได้หมกอยู่นี่ป่าให้หน่อยแล้วหมกแซ่บครับ ยามตรงยามตรง หิวเขาแล้วสองคนนี่ โอ้ป่าไหม นี่ก็มกแซ่บแท้ ในการรู้นี่ ยามตรงครับ นี่บ่แก้วนี่บ่ ในการนี่ น้ำไหลดีอยู่ในการนี่ บ้า ในการใส่วิ่งเลยบ่ นี่แหละปลาซิวปลาอย่างนี้ครับร่วมกันนี่
ปลาละ
เป็นมกโอ้หลายปลาครับ สุดยอดครับ โอ้ เดี๋ยว เจ๊ผลงานกันนะ
แล้ว
ผีย่างก่อนบ่ โอ้ยเป็นมกบ่ได้ว่าเลยของชอบ
คนลิ้นๆยังสิมืออื่นยังมาเอามืออื่น
สุดยอดเล่นบ่
แรงนี่แล้วมันสิลง
โอ้ สุดยอด
โอ้
โอ้ยของปวดเลยล่ะนี่ โอ้
ไล่
สุดยอดสุดยอด ไปมกบ่ได้ว่าครับนี่ มันลงเชื่อเลยเหรอไป ผมไหวครับ
หาลูกคอก
ไปลูกควักครับ
เอา
มีฟ้าไป
อีบุตรเล่น
เพื่อมัดตรงไว้กัน ไป
จะตอดมือเลยวะ
โอ้นี่ครับ ป่าตรง ไม่ยามมองเฉยสบายมาก ป่าลาดป่าอย่างเนี้ยนี่ ครับ เอาถือ ใช่นะ ไอ้จับขึ้นมาให้มัน เอาจับขึ้นมา โอ้ปลาขี้เดือด มกนี่ว่าได้ว่าเรื่องนี้
นี่ไออีปู
อีกระปูก็มี
บ่มีหดเฮียง
<laughs> อีปูวัดแห้งนั่นตาย
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ววะ มกนี่ว่าได้ว่าครับสุดยอดครับพี่น้อง เอาปลายี่เนาะยี่ตรง ปลายังวะ โอ้
รถประหลาดหลาย
ปลารสประหลาดขึ้นหลายครับวะ สุดยอดมีวงเดียวนี่วะปะ ชิวกัดกินกันนะ
โอ้ย
เอาจักตัว
บ่คือดอกไอ้
บ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดยอดครับมื้อนี้ ต้องขอบคุณทีมงานเฟิร์เฟอร์ครับ น้องฟิวครับกับน้องบีม เป็นไง มื้อนั้นได้ไลฟ์ก็หนีเห็นบ่มื้อนั้น
ได้หลายคนนี้ย่อย
บ่เตรียมกับครูเลยบ่
เต็มเลยอ่ะ ตรงนั้นนั่นยึดไปซื้อกันตรงนั้นบ่ได้อัดน้ำโอ้ย
โอ้บรรยากาศ โคตรได้
ตรงไงเนาะลองเบิ่งเดี๋ยว
บ่
ตาส่วนมากมองไหนมีแต่ปลาคออยู่
อยู่นี่บ่ อยู่นี่มีแต่บ่ควาติ
ปลาเข็งลงตรงพุ่นปลาเข็ง
เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้วก็ เมื่อบ้านเฮาบัดนี้
เมื่อนี่นะพอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินโอ้ได้หลายเติบอยู่นะ
โอ้ยตื่นเบิดแรงนี่เอาคือประเทศลงคุ
เอาที่ลงคอ
จะย่านว่าไล่ไป
สามตัว
สามตัวสาม
สุดยอดสุดยอด มา เตรียมคู่เลยบัดนี้มก นี่ยังกินแรงแล้ว
โอ้ยตัวไล่
โอ้ประหลาด
โอ้หอยปังวะนี่ บ่แม่นวะ
สามตัว
โอ้ มกนี่บ่นี่ว่าแล้วครับนี่ เดี๋ยว นี่ครับอยู่หาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านนอก ทอกหน้า ไปเอา โอเคเนาะคลิปนี้เขากะ เอาไว้เพียงสำเนียงเนาะป่าเนาะ
แน่นอนครับแน่นอน
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้
เมื่อใดมันลงก็ครับเดี๋ยวไทยเบิ่งครับ
มาหายามตรงครับผม
ว่ามันเส้นกับปุ่นเลยครับมันไหลลง
โอเคเฮา เพื่อนๆบ่ได้เฮ็ดคลิปหรอกบ่อย่างนี้
เห็ดอยู่เห็ดอยู่เบิ่งเดี๋ยว
บ่
ยุง
โอ้
บ่ได้ตัวเด่นยุง
รอตบกันแน่นี่โอเคครับผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแต่ว่าหน้าเพื่อนๆผู้ใดอยากมากกัน
ที่ตากู
ลองมาเบิ่งครับผมบรรยากาศมันดีมากครับไป